พี่น้องอาวอา อิตาต้อมมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อิตาต้อมเราสิมาเก็บผักพี่น้อง เว้าก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย เก็บเอายอดบักอือ นี่ เก็บยอดบักอือไปแกงพี่น้องเอ้ย เอาแบบนี้ก็เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้มันก็บ่ใหญ่ เฮ้ย หยังวะ เฮ้ย ตกใจนึกว่างูเว้ย อี ตื่นเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> นึกว่างูเว้ย ตื่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตัดถิ่มเลยพี่น้องเอ้ย มันยาวหลายตัดถิ่ม อย่าไว้ นี่ นี่ เอาเลยแบบนี้ก็ได้ ฮะ แท้เด้อพี่น้อง ของแท้ ไปทางเลิฟ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมากอึ หมากอึใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่หมากอึใหญ่ โอ้ ของแท้ ของแท้เลย ของแท้เลย มันมาลีใหญ่อยู่นี่ มาลีเกิดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ของแท้เลยพี่น้องเอ้ย เอาตัดเอาเนี่ยได้บัดนี้ เก็บ ในการ ในการเลย ตัดทิ้งเลย ยาวเกินแล้วพี่น้อง ทิ้งเลย เดี๋ยวเอาไว้ กองดากใส่กล้อง ใส่กล้องบัดนี้ ตัดทิ้ง ทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ยาวเกินแล้ว เยอะแยะ มะอึเครือเดียวพี่น้องเอ้ย มะอึ อะไรคือมะอึ อะไรคือมะอึ ส่วนอันนี้คือมะถั่ว กินเลย กินเลยพี่น้องเอ้ย มะถั่วมีเยอะแยะ ชมมะถั่วก่อน <laughs> เยอะแยะพี่น้องเอ้ย พอได้กิน ปลูกกินบ่ได้ปลูกขายพี่น้องเอ้ย เยอะแยะพุ้น ของแท้ นี่คือมะถั่ว กำลังงามเลย โอ้ ได้การเลย ได้การเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพามาชมมะอึอีกซะก่อน มะอึ <laughs> มะอึหรือฟักทอง เห็นไหมนี่ เขามาลี้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่คือมะอึ มะอึกำลังโต มะอึลูกโตๆ นี่มีอีกลูกหนึ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อิตาต้อมลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ